สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชการวงเปี้ยจันทร์ รหัสนักศึกษา 63123397 วันนี้นะคะ จะมาแนะนำการทำริบบิ้นพวงมาลัย แบบที่จะยกตัวอย่างในวันนี้ ก็จะเป็นแบบริบบิ้นพวงมาลัยชำร่วยนั่นเองค่ะ เรานะคะ เริ่มจากถักตะขาบเลยค่ะ ริบบิ้นที่ใช้นะคะ จะเป็นริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะนำมาแบ่งครึ่งนะคะ ตัดความยาวที่ 40 นิ้วนะคะ วิธีการถักเริ่มแรกนะคะ เราจะนำริบบิ้นนะคะของเรามาทบครึ่งค่ะ แล้วก็จะขึ้นตะขาบนะคะ เราจะใช้ตะขาบ 2 ตัวค่ะ วิธีการถักนะคะ ก็จะนำตะขาบตัวที่ 2 นะคะ มาทับกับตัวที่ 1 ค่ะ ให้ถักกลับไปกลับมาแบบนี้จนสุดริบบิ้นเลยนะคะ พอสุดริบบิ้นแล้ว เราก็จะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เหลือออกค่ะ เพื่อเก็บงานนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำในส่วนของอุบะนะคะ เราจะใช้เป็นมะลิแย้มสำเร็จนะคะ มีขั้วพลาสติกค่ะทำทั้งหมด3ชายนะคะ วิธีการร้อยก็คือร้อยขั้วพลาสติกลงไปในก้านของดอกมะลิแย้มเลยนะคะ แล้วก็ร้อยดอกรักลงไปค่ะ เมื่อเราร้อยครบทั้ง 3 เส้นแล้วนะคะ เราก็จะนำมามัดรวมกันนั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นการทำตัวของอุบะค่ะ ที่เราทำไว้นะคะ มาสอดใส่ตะขาบที่เราถักเสร็จค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ทักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะม้วนกลับลงมาค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ติดพวงให้อยู่ค่ะ ในลักษณะเหมือนพวงมาลัยนั่นเองค่ะ โดยใช้ปืนกาวติดนั่นเองค่ะ วิธีการติดนะคะ แล้วก็ส่วนวิธีการติดเอื้องดอกไม้นะคะ ดอกไม้เล็กๆของเรานะคะ เราก็จะนำดอกไม้สำเร็จนะคะ มาตัดก้านใบออกค่ะนำมาติดลงไปในช่องของพวงติด พวงมาลัยนั่นเองค่ะ ติดใบซ้ายขวานะคะ ติดดอกตรงกลางค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราจะทำขั้นตอนของโบนะคะ และสายของโบนั่นเองค่ะ พับริบบิ้นนะคะให้เหมือนโบเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะนำที่หนีบค่ะมาติดเป็นรูปมาติดตรงโบนะคะ ให้อยู่ในรูปทรงโบค่ะ ตัดตกแต่งโบนิดหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงาม ใส่โบนะคะ ก็จะนำกาวร้อนมาติดค่ะ สุดท้ายนะคะ เราจะใช้เข็มร้อยด้ายนะคะ เย็บลงไปตรงสายของเราค่ะ วัดขนาดให้อยู่ตรงกลางนะคะ ตัดและมัดปมให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะทำอีก1ชิ้นนะคะ เพื่อติดด้านหลังนั่นเองค่ะ แค่นี้นะคะก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นพวงมาลัยแล้วค่ะ ถ้าคลิปนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ